เงินจากการขายรถไถเนี่ยไปใช้จ่าย
สวัสดีค่ะยินดี
แล้วทีนี้
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ขายรถไถไม่ได้ก็เลยต้องไปเบิกเงิน
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ
ก็เลยเอารถกระบะไปด้วย นะ เพราะเราจะขี่ซาเล้งวิ่งจากบ้านน้องกิฟไปกุสุมานมันก็ไกลอยู่ มันช้านะท่าน ว่าเราช่วงพักเที่ยงเนี่ยเราจะไปเบิกเงิน นะช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปช่วงเช้าเนี่ยมันคนเยอะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ยเบิกแต่เงินเก่ามาใส่ คุณอาหลง
นะดูทางนี้ต่อ
เดี๋ยวไปช่วยพ่อทำงานเลยพวกหนูนะ โดยเฉพาะอาหลงนะ
ประตูรู้สึกว่า2 เมตรนะนี่180 คูณ 200หมดเลยนะนี่
อะไร
ดูเหมือนจะใหญ่พอๆกันหมดเลย ประตูบานใหญ่ เหมือนจะเท่ากันหมดเลย ประตูบานใหญ่หมดเลยนะนี่ทุกท่าน ผมนึกว่าประตู170 คูณ 80
มันมีด้วยละ170คูณ80
เอ้ย180 คูณ 80
เลอะเทอะ
อันนี้ เบาหน่อยจะไปยกเอา ประตูบานใหญ่หมดเลยเนี่ยบานน้องกิฟนี่ มีบานเล็กเลยมีแต่บานใหญ่ โชคดีกว่าเพื่อนเลยทั้งนั้น ได้ประตูบานใหญ่หมดเลยทั้งสามประตู นะ โอ้ ประตูบานใหญ่ ทีนี้ก็เป็นหน้าต่างเราท่านเอาไปทีเดียวเลย ว่าวันนี้เนี่ยแผนงานของเราคือจะขึ้นโครงด้านข้างนะท่าน เพราะว่าเรายังปูพื้นไม่ได้ถ้าเราปูพื้นเสร็จเราจะเชื่อมเหล็กไม่ได้เพราะ ด้านล่างเนี่ยมันเป็นพื้นแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นโครง ข้างๆนะท่าน เพื่อให้มัน ปูพื้นได้
เอาตาถ้าขึ้นโครงก็ต้องเว้นเอาไว้ยกพื้นด้วยนะ
สาเหตุที่ผมเอาประตูหน้าต่างไปวันนี้เนี่ย เพราะผมอยากจะขึ้นโครงด้านข้างนะทุกท่าน ด้านข้างเราเนี่ย มันจะต้อง ขึ้นโครงก่อนถึงจะปูพื้นได้นะ ถ้าเราปูพื้นก่อนเราก็ต้องได้ตัดพื้นออกในทีหลังอีก มันจะยุ่งยากนะพี่น้อง มันจะยุ่งยากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ ควรจะขึ้นโครงด้านข้างก่อน ค่อยปูพื้น แต่ว่าพื้นเนี่ยผมถักเหล็กอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแค่เก็บรอยเชื่อมเก็บสีรอยเชื่อมก็น่าจะ ได้แล้ว รู้สึกว่าหน้าต่างรอบนี้มันจะหนักๆแล้วก็ใหญ่กว่าทุกทีนะ ทุกทีหน้าต่างไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะท่าน รอบนี้รู้สึกว่าหน้าต่างใหญ่ผิดปกติ แล้วก็ปกติหน้าต่างเขาจะ ส่งมา แบบเห็นว่าเป็นหน้าต่างเลยอันนี้ใส่กล่องมานะพี่น้องเลย แสดงว่าคนละร้านกับรอบก่อนแน่นอนเลย รอบนี้น่าจะของดีเลย รอบก่อนก็ของดี แต่รอบนี้ดีกว่าเยอะเลย เพราะมันประตูก็บานใหญ่หน้าต่างก็บานใหญ่ ปกติหน้าต่างน่าจะ ขนาดนะขนาดของหน้าต่างน่าจะเมตรหนึ่งนะท่านแต่นี้รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเมตรหนึ่งนะ ประตูก็เหมือนกันประตูเหมือนประตูหน้าบ้านเลยเป็นประตู2 เมตร ประตู2 เมตรนะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าประตู180ที่ไหนได้พอเอามาเทียบกับไอ้ประตูหน้าบ้านมันก็เท่ากันหมดเลย แสดงว่าประตูเนี่ยบานใหญ่หมดเลยทั้งหน้าบ้านแล้วก็ในห้อง นะประตู3 บาน หน้าต่าง2 บาน นะฮะ หน้าต่างเนี่ยน่าจะใส่ห้องละตัว นะห้องละตัวนะท่านประตูก็ห้องละตัว ที่เหลือก็เป็นบานสไลด์นะ เดี๋ยวเรายกขึ้นนะฮะ ประตูหน้าต่างหนักมากเลย โอเค โอ้ เรียบร้อยทุกท่าน ถ้าใส่ซาเล้งนี่ไปไม่ไหว หนัก ถ้าตัวเดียวสองตัวก็ไหวอยู่ นี่มันห้าตัวทุกท่าน ซาเล้งไปไม่รอด เลขอย่างผมก็ว่าจะไปเบิกเงินที่ธนาคารด้วยนะ เบิกเงินเอาไว้จ่ายค่าไอ้รถสามล้อไฟฟ้าลูกสาว เผื่อเห็นมันจะมาในช่วงสงกรานต์พอดี รถสามล้อไฟฟ้านะ เผื่อมันมาแล้วเดี๋ยวทางธนาคารเขาปิดช่วงสงกรานต์ เดี๋ยวงานจะเข้า เดี๋ยวไปเบิกเงินไว้ก่อน เอาไว้ซื้อรถสามล้อไฟฟ้าให้ลูก ตอนแรกกะว่าขายรถไถได้ก็จะเก็บไว้จ่ายค่ารถสามล้อไฟฟ้า ทีนี้รถไถก็ขายไม่ได้แล้วก็เลย เอา โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ขายไปเรื่อยๆ เผื่อมีคนซื้อนะท่าน จริงๆ รถไถราคา 8,500 มันก็ไม่มีขายแหละ มันมีแต่หมื่นขึ้นนะ มีแต่ 12,000 13,000 นะ เท่าที่ผมดูในเพจ ในกลุ่มนะ ที่เขาขายกัน นี่ 8,500 ยังขายยากเลยพี่น้องเอ้ย ผมก็เพิ่งจะลงไปด้วยแหละ ลงไป 3 วัน แล้วก็มีคนถามมาเยอะ แต่ว่าผมไม่ได้ตอบ ถามมาในเฟซบุ๊กอะนะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ย เขามาจาก YouTube นะทุกท่าน เขามาจาก YouTube แต่ในเฟซบุ๊กนะ มีแต่คนสนใจเยอะอยู่ แต่เราไม่มีเวลาไปตอบเขา อ่ะ โอเคครับผม ก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยนะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ